ดีจ้าพี่น้อง ให้เจอสู่ทุกคนด้วยจ้า เมื่อนี้อีแม่เรากะ กวาดเทือนเลยจ้าพี่น้องให้มันสะอาดสะอ้านเลยจ้า แล้วบัดนี้ก็มากวาดต่อเลยจ้าเมื่อกี้นี่เสียงอีหยังบ่ฮู้อยู่ในโทรศัพท์เลยจ้าพี่น้อง
พี่แม่นอันนี้ซะก่อน
แม่
ฮะ
สบายดียังเนี่ย
สบายดีพี่น้อง พี่แม่นอันนี้ พี่แม่ไปใส่เสื้อตัวใหม่ก่อน
โดย
แม่นใส่หมวกก่อนใส่ปิ๊กก่อน
แฮม บัดนี้ก็ แม่เราก็สิมาปลูกต้นหมากหุ่งเลยจ้าพี่น้อง แม่ อีแม่กำลังสิปลูกต้นหมากหุ่งบะ
แม่นแล้วลูกต้นมะฮุ่งมันลุกมาแต่หลังบ้าน
ลงมาแต่หลังบ้าน แม่งงกะ ครูขุดดินเลยจ้าพี่น้อง ขุดดินสิมาปลูกต้นหมากหุ่งเลยจ้าพี่น้อง โอ้ยโอ้ยเกือบล่ม ฮ้อนแดดนะ แดด แดดก็แห้งๆอยู่พี่น้อง แห้งหน่อยหนึ่ง แดดก็บ่ค่อยมีเลยจ้าพี่น้อง แล้วก็หดน้ำใส่แล้วด้วยจ้าพี่น้องวันนี้แม่อ้นแล้วก็ เสียเอาหมองหุ่งปลูกใส่เลยจ้าพี่น้อง ได้คุ้มหนึ่งแล้ว คุ้มหนึ่ง คุ้มสองพี่น้อง ต่อไปก็คุ้มสาม แม่อ้นก็ เทน้ำให้มันเปียกจ้าพี่น้อง มันจึงปลูกมังหุงได้จ้า มันบ่แม่
จ้าลูก
แม่อ้นก็เทน้ำใส่เลยจ้าพี่น้อง แล้วก็ปลูกมังหุง
ปลูกไว้กินทะเล
ปลูกปลูกไว้กินแล้วบ่ต้องไปซื้อติแม่
เดี๋ยวหนาฝนก็บ่ได้ซื้อหนาฝนมันก็ปลูกข้างหลังแล้วมันก็ บวมน้ำตาย
อ๋อ
ทางที่มันโนนเนี่ย
ทางพี่มังนูนติแม่ ถ้าทั้งหน้าผัดนัวแม่อ้นเราก็ มามาขุดคุ้มมาปลูกมะหูอีกรอบไปจ้าพี่น้องเพราะว่ามันบ่พอจ้า ครูแม่อ้นแล้วว่าว่าครูขุดต้นพ่อผู้ได้จ้าพี่น้อง ขุดขุดขุดพี่น้องจนมันพอ เดินก็กว้างกว้าง ว่ามันดินก็กว้างกว้างพี่น้อง น้องว่าไป แม่อ้นแล้วก็ขุด ขุดไปเรื่อยๆจนพอพี่น้อง ขุดได้จะคุมล่ะ น้องลุงน้องหนับเบิ่งก่อน หนึ่งสอง สาม สี่ห้า ห้าคุ้มพี่น้อง แม่อ้นแล้วกลับไปเอาน้ำกับ หุ่งได้จ้า ตักน้ำพี่น้อง น้ำน้ำเบิดพี่น้อง แม่อ้นเรากะไปใส่เสื้อกันหนาวมาได้จ้าพี่น้อง แล้วล่ะ ตอนที่แม่อ้นเราว่าบอกว่าสิไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ แม่อ้นเราก็ปลูก ปลูกปลูกหมอหุงเลยจ้ะ ทำการปลูกหมอหุงแม่
อืม
เป็นยังอีแม่คือบ่ถอกน้ำใส่ก่อนจังปวดทอถอกน้ำเบิดทุกช่องแล้วก็อีแม่ก็ปลูกหมอหุงใส่
บ่ปลูกฮดทีละอันเป็นจั่งใด
อืม แม่อ้นเราว่าว่าสิหดทีละอันนะจ๊ะพี่น้อง
แล้วก็หาเก็บขี้งัวมาใส่
หาเก็บพี่น้องมาใส่ดิแบบ ใช้ลงหนักเขาอีกรอบด้วย หนึ่งสองสาม สี่ห้า ห้าห้าคือเก่า แม่น้องงงกะ ถอกน้ำเป็นช่องบางช่องแล้วก็ปลูกน้ำหู แล้วก็ปลูกมะหุงใส่เลยจ้าพี่น้อง แม่น้องงงว่าชีคุ ชีคุด หูมันตอน ทอดผูพี่น้อง ว่าว่าตอนที่น้องยังบอกเปิดคลิปเลยจ้าพี่น้อง น้องว่า น้องลุงเปิดมาเอง
แล้วแล้ว
แล้วแหละ
อันนี้ก็ไว้ปลูกผักแนวอื่น
เราปลูกเพราะแนวอื่น อืม อ้นเรากา ไปเอา ขิงมามาใส่ผักด้วยจ้าพี่น้อง ย่างไปเบิ่งกันพี่น้อง กล้องก็สิสั่นแหน่เด้อ เพราะว่าน้องลุงก็จับบ่ค่อยถนัด แม่เราก็เก็บขี้งัวใส่พี่น้อง นี่แม่เราเก็บมาตั้งแต่โดนแล้วเด้อจ้าพี่น้องขี้งัว ให้มันแห้งตากแดดพี่น้อง
ต้นมะม่วงต้นนี้นะขึ้นเลยแต่งัวกัดมันเลย
ต้นมะม่วงตัวนี้ต้นมะม่วงตัวนี้
เออ
บ่ใหญ่จักเทื่อตัวที่ติดกับต้นมะขามนี้
เออต้นมะขามนี่ก็แม่ เอาเบี้ยมาแต่เฮือนไปเท่าน้อยเพิ่นเริ่มใหญ่แล้วก็งัวกัดมันอยู่ตลอด
อ๋อ
คนเก่งขามเขาว่าเขาปลูกมาต้นมะขามหน้าบ้านนะ
ฮะ
คนเก่งขาน
คงเกณฑ์ขาน
อืม
คนเกณฑ์ขานบ่
ปลูกให้มันใหญ่มันเป็นห่มหน้าเฮือน มันก็บ่ใหญ่ดอกเบิ่งคักแล้ว แม่แตกหน่อยหนึ่ง
แม่เขาว่าโตโตต้นหมากยมนี่แหละมามันสิใหญ่
ประตูนี่ก็ห้ามบ่ได้พี่น้องเที่ยวออกเที่ยวเข้าลางคนก็ได้
จะเที่ยวออกเที่ยวเข้าแล้วบ่ได้อัดพี่น้องงัวมันก็เลยเข้ามา
เข้าแล้วก็บ่อัด ผู้เฮาเที่ยวอัดอยู่ไวๆก็จนรำคาญแหละ
ต้นเมื่อยแหละ
อืม อื่นเข้ามาอีกก็บ่อัดอีก
ต้นอันนี้ก็งามงามพี่น้องดอกไม้อ้นเราก็
แนวนี้เลย
เอามาขี้งัวมาใส่พา มามาใส่ต้นหมากหุ่งด้วยจ้าพี่น้อง แล้วก็ใส่ต้นชีถั่ววัดพี่น้อง ใส่ต้นที่สองเลยพี่น้อง แล้วปลูกจักคมแหละ โอ้โหไม่น้อง น้องก็ว่าสิมามาลองนับไปอยู่ คุ้มที่สามพี่น้อง แล้วแล้วก็ ปลูกต้น หมากหุ่ง ต้นที่สามนะจ๊ะ ต้นที่สามและต้นที่สี่พี่น้อง ต้นที่สี่ ต้นมะหุ่ง ต้นมะหุ่งมันก็สีเหี่ยวแหน่นิดหนึ่งด้วยจ้าพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องลุงหา ดึงมันมาแต่เช้าพี่น้อง มันไม่ได้อยู่กับที่มันก็เลยเหี่ยวพี่น้อง น้ำหอม พี่น้อง แม่น้องลุงก็ปลูกต้นที่นี่เลยพี่น้อง ปลูกต้นที่หกเลยพี่น้อง ต้นต้นที่ห้าก็ปลูกเลย ต้นที่หกและต้นที่เจ็ดพี่น้อง ต้นที่เจ็ดและต้นที่แปด ต้นที่แปดอยู่นี่พี่น้อง
ยังอยู่บ่ ยังเอาในมาใส่อยู่
เอาในมาใส่
เบิ่งดูต้นใดสิยังต้นใดสิตายจ้ะบ่
อ๋อ
อู้
นี่ต้นที่แปดพี่น้อง
เฮ็ดจนแม่ก็เศร้าเลยนี่แม่เมื่อยเลย
อืมกระปุก เอาขี้งัวใส่ให้มันเป็นผงๆเลยจ้ะพี่น้อง ปลูกต้นนี้ค่ะพี่น้อง ต้นที่แปดและต้นที่เก้า ต้นที่เก้าก็ใส่ขี้งัวหลายอยู่ได้จ้าพี่น้อง ต้นที่เก้าและต้นที่สิบ ต้นที่สิบได้จ้าพี่น้องนี่ <laughs> น้องลุงก็นับไป
บ่พอทำแม่ไปเอาใหม่บ่
เอาใหม่
ยังสองคุม
เนาะมีสองคุ้ม ต้นที่สิบเอ็ดต้นที่สิบสอง แม่น้องลุงกะ ไปเอาขี้งัวแหละพี่น้อง อยู่วางหนาเพื่อนผู้ ย่างไปหลัง แม่แม่เกเก เกเก็บมันสัมพอเลยจ้าพี่น้อง แม่ แม่ อีแม่เก็บสัมพอต้นสองต้นนะเด้อ
พอแล้วจ้ะ เมื่อยแล้วลูกเมื่อยแล้ว
แม่น้องลุงก็เมื่อยแห้งพี่น้อง กาเขียวเห็ดเขียวเห็ดอยู่พี่น้อง อืม แม่น้องลุงฮ้อนเมื่อยพี่น้อง ยังเหลือ ต้น เดียวพี่น้อง อ่า ยังเหลือต้นเดียวอีดี ต้นนี้พี่น้อง คลิปนี้น้องลุงก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องน้องลุงคนน่ารักด้วยจ้า แล้วก็ ฝากช่องกาหน้าตาอ้นด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้น้องลุงก็ขอลาไปก่อนกับแม่อ้นด้วยจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย แม่บ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย
<laughs>